หลังจาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกท่าน
ในวันจันทร์ที่ผ่านมาครับรอบรองชนะเลิศ
กำลังชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลรอบรองชนะเลิศนะคะ หรือพูดง่ายๆสั้นๆคือชิงที่3 นั่นแหละค่ะนะคะ
ทั้งสองทีมก็
ฟุตบอลรุ่นอายุ 12 ปีนะคะ
พ่าย
ในการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของเทศบาลตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
คู่ต่อสู้ไปครับวันนี้ก็มาทำหน้าที่ เพื่อชิงอันดับ3ครับ
โดยท่าตูมยูไนเต็ดพบกับโรงเรียนบ้านกระโพนะคะท่าตูมยูไนเต็ดก็จะใส่เสื้อสี
ท่าตูมยูไนเต็ดทักทายครับลูกนี้ ดินเยอะไปหน่อยครับน้ำหนักบอลเลยเบาไป
แดงดำนะคะ ส่วนกระโพก็จะเป็นสีขาวดำนะคะ
อันทชานักเตะเบอร์12นักเตะหญิงครับของกาโพ มาที่เบอร์16เบอร์10เปิดตัดเข้าไปตรงกลางครับเบอร์6ไปแย่ไป จังหวะนี้ เอาแล้วครับ ท่าตูมยูไนเต็ดแม่จังหวะนี้ เหมือนบุกครับตอนนี้ทั้งสองทีม ท่าตูมยูไนเต็ดสวยครับริมเส้นด้านซ้ายมองแล้วเปิดแม่จังหวะนี้ เหลี่ยมไม่ค่อยดีครับบอลออกหลังไปจะเป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูของกระโพ ทำหน้าที่ แยกกันครับกระโพยังได้ เป็นกลางไปสวยครับ ของสั้นๆไปที่เบอร์13ของกระโพ โอ้ลูกนี้ผู้ตัดสิน เสียงสัญญาณนกหวีดครับ ธนโชติเบอร์10ของกระโพครับ จะทำหน้าที่ เปิดลูกตั้งเตะครับ เท้าซ้ายด้วยครับ ท่าตูมยูไนเต็ดก็ไม่ประมาทครับ สร้างกำแพง4ชั้นครับลูกนี้ยกสวยครับ
เป็นแต้มให้กับโรงเรียนบ้านกระโพไปแล้วนะคะ
บอลมัน
1-0ค่ะ
ข้ามกำแพงหยดย้อยเสียบคานลงไปเลยครับแม่ตุมตาข่าย แม่ขึ้นนำค่อนข้างเร็วครับสำหรับกระโพจากลูกตั้งเตะครับ สุดสวยครับลูกนี้ ธนโชติเบอร์10ครับ ขวาก็ได้ซ้ายก็ดี ท่าตูมยูไนเต็ดก็สวนกลับครับลูกนี้เบาเกินไปครับแม่ ถึงตัวหล่อเลยครับตอนนี้ผู้รักษาประตูของกระโพ มาอีกแล้วครับ อาจจะไปเองลูกนี้ ธนากรกระโพครับไม่ผ่านผู้เล่นของ ท่าตูมยูไนเต็ด เบอร์14ท่าตูมยูไนเต็ดครับนวัฒน์สกัดลูกนี้ กระโพยังได้ทุ่มครับทุ่มเข้ามา คืนหลังมาเปิดไปหน้าประตูโหผู้รักษาประตูลูกนี้ เสียลูกเตะมุมครับ จะปัดบอล เอามาเข้าซองครับแต่มันหลุดออกหลังไป ยาวเดิมครับ ธนโชติแม่สายโค้งด้วยนะครับโค้งเข้าเลยไหมเปิดมาลูกนี้โอ้โหโค้งจอ
อื
เบอร์ 6
ม เข้าประตูอีกแล้วค่ะ
แม่ตีลังกากลับหลังด้วยครับโอ้ไม่ธรรมดา
2-0ค่ะ
ธนากร จินดาศรีครับ โขกจอลูกนี้สวยสดงดงามครับ แม่ช่วงเวลาสั้นๆครับ ท่าตูมยูไนเต็ด เสียไปถึง2ประตู จากลูกตั้งเตะครับ เอาคืนบ้างครับลูกนี้ทักทายลูกใหญ่ไปแล้วก็โอ้โห ถ้าตรงกรอบนี่มีโอกาสครับ แต่มันหลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับ ฉันช้าๆครับแม่นักบอลหญิงเบอร์12ของกระโพ ลูกนี้ทำชิงสวยครับ เบอร์5เปิดไปให้เพื่อนธนกร ไปนะครับตัวจีน เปิดลูกนี้สวยนะครับแม่ปัดด้วยมือเดียวครับผู้รักษาประตูของท่าตูมยูไนเต็ดแม่ปฏิเสธด้วยมือขวาครับดวงยังเข้าข้างครับ ดวงยังดีครับเพื่อนเติมมาช่วยทันครับ ตอนนี้นะครับกระโพนำท่าตูมยูไนเต็ดอยู่2-3ครับ คู่ชิงที่3ครับรุ่นอายุไม่เกิน12ปี ฉัน ทชาหนุนไปนะครับลูกนี้เบาไป เลี้ยงวนครับ ท่าตูมยูไนเต็ดสกัดมา กระโพแย่งขึ้นไป เห็นท่าไม่ดีครับผู้เล่นของ ท่าตูมยูไนเต็ดเคลียร์ออกหลังออกข้างไปก่อนครับ รอเพื่อนลงมาช่วย เปิด จังหวะนี้กระโพครับได้ไหม สู้กันอยู่โลกนี้ โอ้โหพักอกกะจะ กลับตัวยิงครับโดนเหลี่ยมเท้าไม่ค่อยดี อากาศค่อนข้างร้อนครับแต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเด็กๆนะครับที่มีใจรักในเรื่องของฟุตบอล ตอนนี้ เอาละครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายครับเบียดสู้กันอยู่ จังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับเบอร์5แต่โอ้โห แต่โอกาสว่าจะส่องลองไกลดูครับจังหวะนี้ตั้งแล้วปั๊มแล้วก็ยิง ลูกมัน นะครับกดบทไปครับลูกนี้น้ำหนักไม่มี สำหรับเบอร์5ธนกร บอกยี่สุนนะครับของ กระโพ นี่ลูกนี้ เจ้าเก้า เปิดมาลึกไปครับบอล ออกหลังไป ท่าตูม ยูไนเต็ดครับจะเป็นฝ่าย ได้เล่นลูกตั้งเตะจากเขตประตูขึ้นมา สั่งเพื่อนแล้วครับจังหวะนี้ แล้วก็ ไม่เปิดมาข้างหน้ามาครับไม่ผ่านชันตชาสกัดลูกนี้เหลี่ยมไม่ค่อยดีนะ แต่เพื่อนมาหนุนได้ไหม สวยครับเอาตัวรอดมาได้กับโผทำชิงจังหวะนี้สวยเล่นสั้นๆคืนหลังโอ้โหไม่รู้กันครับจะคืนให้ผู้รักษาประตูแต่เพื่อนไปแย่เท้าไว้แน่ดีครับผู้รักษาประตูออกมาเร็ว ท่าตูม ไปแล้วครับหนุนขึ้นหน้าไป ไม่ผ่านผู้เล่นของกระโพครับ เปิดหนุนขึ้นมาท่าตูมปฏิเสธหนุนมา เหมือนกัน โอ้โหหลอกสวยครับจังหวะนี้ เบอร์10ธนโชติของกระโพ ทำชิงกันสวยครับ 1-2 แล้วก็โอ้โหลูกนี้ ผู้รักษาประตูเลยยืนขาตายแล้วนะสักครู่ ดวงยังดีครับฟุตบอล มันไม่ตรงกรอบ จี้ไปแล้วครับเบอร์7ชยพัฒน์ของ ท่าตูม ยูไนเต็ดแต่ลูกนี้ไม่ทันครับ โอ้โหสนามหนึ่งนี้ เสียงล้นอัฒจันทร์ครับ คู่ชิงที่หนึ่ง สนามสองก็ไม่น้อยหน้าครับความสนุกตอนนี้ ท่าตูม ยูไนเต็ดเองก็ต้อง มีความต้องการแล้วครับ2ประตูอย่างเร่งด่วนหญิงเพื่อตีเสมอ แต่กระโพก็2ประตูนี้ยังไม่เพียงพอว่างั้น ยังต้องการเติมเกมลุกต่อเนื่องนะครับ เจ้าเก่าครับ ธนโชติ รับเหมาลูกตั้งเตะทั่วราชอาณาจักรเปิดมาลูกนี้สวยมากเข้าโอ้โหตีเข่าขวาซัด ติดโอ้โหนี่นะผู้เล่นของท่าตูมยังช่วยกันได้ทันครับเคลียร์ออกมาแต่กระโพก็เอาหนุนไปใหม่เอาเปิดมาก็ติดครับ เปิดโด่งยาวมาเลยครับ ให้ เพื่อน สงกรานต์ครับเบอร์24วิ่งตามไปแต่ลูกนี้ก็โดนแย่งไปได้ครับของท่าตูม เบอร์13ครับ พัฒนันของท่าตูมเปิด เรียบเส้นมาแต่ก็ บอลก็ยังไปเข้าเท้าของผู้เล่นของกาโพครับ กาโพอีกแล้วครับเบอร์10ธนโชติ เอาสวนกันจังหวะนี้ยังไม่ออกครับ เก็บไปแล้วครับของท่าตูมยูไนเต็ดล็อก รอเพื่อนแล้วครับมีเพื่อนมาเติมไหมไม่ผ่าน ฉันทชาครับ ผู้เล่นหญิงของทีมกระโพ เปิดไปที่หน้าประตูลูกนี้เบอร์13ธนากรของ กระโพกลับมาได้ครับดึง เดินหลังมาไหลเลยครับลูกนี้ เปิดขึ้นหน้าให้เพื่อนไม่ผ่านผู้เล่นของท่าตูม แม่ เห็นท่าไม่ดีเคลียร์ออกข้างไว้ก่อนครับ เบอร์14นวัฒน์มาลคำผู้เล่นของท่าตูมยูไนเต็ด ท่าตูมเป็นฝ่ายได้ทุ่มบอล มองเพื่อนแล้วก็ ทุ่ม สั้นๆมา หันช้าๆไม่ให้บอลตกครับ เอากลับไปใหม่ เปิด ยังได้ทุ่มกินแดนไปเรื่อยครับ ยังนำอยู่เหมือนเดิมครับกระโพ2-0และดูไม่มีทีท่าว่าจะหยุดครับ เปิดเกมรุกต่อเนื่องครับ ท่าตูมยูไนเต็ดก็ต้องรีบแล้วครับตอนนี้ ประตูแรกมาก่อนว่างั้นโหลูกนี้เปิด แม่นเกินไปครับชนหลังเพื่อน โอ้ลูกนี้ ธนโชติดอกวิสุนครับของกระโพ จะส่องลูกนี้เท้าขวาไปสะกิดบอล บอลซ้ายก็เลยทำให้ ฟุตบอลนั้นหลุดกรอบออกไปครับ นี่ ได้บอลอีกแล้วครับไปเองอีกแล้วธนโชติบล็อกลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของ ท่าตูมยูไนเต็ดครับ เบอร์7ชัยพัฒน์ก็ยังไม่ผ่านฉันชาครับเจอกันตลอด โอ้ พลังเหลือๆครับผู้เล่นทั้งสองทีม ตรงนี้ ธนโชติ แม่ โดนแย่ครับตรงนี้ผู้เล่นของ ท่าตูมยูไนเต็ดแย่สกัดออกข้างไป ธนโชติทุ่มสั้นๆให้เพื่อนพักอกลงสวยครับลูกนี้คืนหลังมาแล้วก็เปิดแม่บอลติดแต่ยังไม่ออกครับออกบอลลงสวยครับ ง้างซะโอ้ลูกนี้ เปิด สนามหนึ่งสั่งยิงแล้วครับ กองเชียร์ลุ้นระทึกเลยทีเดียว กลับตัวหาจังหวะยิงลูกนี้แม่ยังติดบล็อกออกมาได้ครับยิงซ้ำเข้าไปอีกแม่ผู้รักษาประตู ปฏิเสธเลยครับคราวนี้สองมือ ผู้เล่นของกระโพเบอร์5ธนกรก็ขยันครับตามแย่งบอลแต่ก็ลูกนี้ เสียบอลไปเป็นลูกตั้งเตะของ ท่าตูมยูไนเต็ด นี่ส่งออกมาพักแล้วครับเบอร์5ของทางท่าตูม ลูกนี้ฉันทชาวิ่งบังทางไปครับผู้เล่นเบอร์24ของ โอ้เร็วเลยทีเดียวครับโอ้โหลูกนี้แต่ก็ไม่ผ่านฉันทชาครับ โอ้โหลูกนี้ตีเข่าขวาไม่ผิดกติกาครับ ถ้าตีศอกซ้ายนะเฮนแน่นอน โอ้ ทุ่มบอลเร็วครับ มาที่เบอร์6ธนากร ไปไม่ได้ครับ ฉันชาหนุนกลับไปใหม่ครับ เบอร์9บอลลงไงลูกนี้บอลไปเข้าเท้าของผู้เล่นของท่าตูมยูไนเต็ดหูมาแล้วครับ speed เร็วมาก ฮะมาไปเองไปชนะชาไปแล้วแล้วเปิดยิงโอ้โหไม่ผ่านครับไม่ถึงเพื่อน ผู้รักษาประตูของกระโพครับมาเซฟ ได้อย่างสวยสดงดงามครับแม่ถ้าข้ามไปถึงผู้เล่นของ ท่าตูมอีกคนมีโอกาสได้โขกงามๆแล้วครับ มีโอกาสก็ส่องไปเลยครับ โอ้โหลูกนี้ เอาบอลลงแต่มันหลุดออกข้างไปครับ ฉันทชายกไปข้างหน้าให้เพื่อน ออกหนุนต่อไม่ผ่านผู้เล่นของท่าตูม ยูไนเต็ด กระโพก็หนุนกลับไปใหม่
เหนียวครับ รอสวนกลับครับหลังกลางของเทศบาลท่าตูมก็ยังล็อกไม่ผ่านครับ เอาละครับ จังหวะใจหายใจคว่ำกันไปสำหรับกองเชียร์ท่าตูม เอาละครับจะได้เปิดมาเล่นสั้นๆครับ มาที่หมายเลข3ครับธนกิจ
ทำหน้าที่ตลอดครับ
ให้ชัชวาล
สำหรับธนโชติสำหรับลูกตั้งเตะครับ เปิดสายปั่นโค้งเข้ามาแล้วก็เลยหัวผู้รักษาประตูมาโอ้โหโชคอย่างดีครับ นี่มันเลยไปหมดครับ
อยู่บริเวณกลางสนามครับแต่ว่าตอนนี้ เหลือแกใช้ลีลาที่ปราดเปรียวครับใช้ความเร็ว นะเอาละครับ ยิงจากสองครับ ไม่ผ่านครับ ลูกนี้ ชัชวาลครับสกัดออกข้างไป
อากาศก็ ร้อนเลยนะครับเด็กๆก็
ส่งมาที่
เหงื่อท่วมตัวครับแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคครับสำหรับ ลูกๆนักเรียนที่มีใจรักในลูกกลมๆแล้วก็เบอร์13โอ้โหเลย สองลูกนี้แต่ก็
ได้ที่เทศบาลตำบลท่าตูม
ไม่ตรงกรอบครับ
ไม่โอ้โหพุ่งไปใส่เท้าของ เบอร์10ลูกนี้ ทุ่มโดยเทศบาลท่าตูมให้กับชัชวาล ผู้เล่นหมายเลข9
ฉันทชา ยังมาเข้าเท้า ผู้เล่นของท่าตูมในแต่เปิดสวยครับจังหวะนี้แม่ กองหลังของกระโพมปฏิเสธครับมาแล้วครับธนโชติเบอร์10สายอลเวงโอ้โหจังหวะนี้ เป็นการปั๊มบอลนะครับไม่ฟาวโอ้มาครับ ฉันโอ้ฉันทชา
ทักษะบอลนี่แบบ
ผู้หญิงครับ แรงเหลือๆครับ ยิ่งสู้กับเด็กผู้ชายได้เลยครับ
ปล่อยลูกออกไป ให้เพื่อนร่วมทีมแล้วทุ่มไปเพื่อนร่วมทีมใกล้
ก็ อีก5 ปี 10 ปีก็อาจจะมีชื่อ ฉันทชาครับเป็นนักฟุตบอลหญิงเยาวชนทีมชาติไทย อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นและความพยายามหรือนักเตะ ลูกชายของเราทั้งหลายทั้งหมดในสนามนี่ครับก็ไม่แน่วันข้างหน้าก็อาจจะมีชื่อติดทีมชาติหรือสโมสร ในประเทศไทยหรืออาจจะมีโอกาสได้ไปค้าแข้งในต่างแดน โอ้โหจังหวะนี้ครับมาแล้วครับ มองเพื่อนแล้วยิงเองลูกนี้แม่ แต่จังหวะไหวว่าแม่บอลมันใกล้ตัวครับแม่ต้องยกขาสูงไปเลยเหินข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายครับ โอ้โอกาสที่แบบ ใกล้เคียงที่สุดแล้วครับ แม่ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับยังมีเวลาสำหรับ
นี่ก็เป็นช่วงปลายของครึ่งแรกแล้วนะคะซึ่งตอนนี้โรงเรียนมะกระโพ
ท่าตูมยูไนเต็ด กะโพก็ไปครับ
นำท่าตูมยูไนเต็ดไปแล้วนะคะ2-0 นะคะ
เปิดลูกนี้ยังอยู่ในเท้าของกะโพ
ก็ ผู้ปกครองนะคะ หรือว่ากองเชียร์ก็ลุ้นกันใจจะขาดแล้วล่ะค่ะ สุดๆเลยนะคะ
ชาชาหนุนมา ไอ้ธนโชติไปเองมองเพื่อนแล้วก็เปิดยกสวยๆลูกนี้ไปโอ้โหสกัดที่เหลี่ยมครับ อุ้ยลูกนี้
นี้ช่วงในการแข่งขันครึ่งแรกนี่ก็ถือว่ากระโพนี่ก็คือ
เป็นยังไง
บุกท่าตูมยูไนเต็ดอย่างหนักหน่วงมากเลยนะคะ
เป็น ลูกออกไปแล้วครับ ดีนะครับทินเหลี่ยมผู้รักษาประตูนี้ปฏิกิริยาค่อนข้างเร็วครับ ปัดด้วยมือขวามือเดียวนี่
อ้วน
ธนากรของกระโพครับ ขยันครับตามบอลแต่ลูกนี้มันออกไปแล้ว ท่าตูมมาริมเส้นด้านซ้ายครับแม่ โดนตัวเองออกไปเสียทุ่มครับกระโพหนุนยาวมา ถึงทัชชาโคกหนุนกลับไปครับลูกนี้เปิดขวาไปก็ติดอีกครับ ไม่ปล่อยให้เพื่อนเล่นครับลูกนี้เปิดโด่งๆมาให้ ธนโชติ และแล้วครับสัญญาณนกหวีดครับ หมดครึ่งเวลาแรกครับ ครึ่งเวลาแรกครับ กระโพนำ ท่าตูมยูไนเต็ดอยู่2-0
เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะ มาชมครึ่งหลังนะคะ ให้กำลังใจกับท่าตูมยูไนเต็ดของเราต่อค่ะ
พักสักครู่ครับ แล้วก็ กลับมา ชมกันต่อ